โอ้ บรรยากาศกาแฟยามเช้าสลับนาเล็กวันนี้ก็ นี่แหละ ธรรมชาติริมคลองฮะ ริมต้นมะม่วงเนี่ย ดอกเยอะมากๆโอ้โหกลิ่นหอมแบบ สดชื่นจริงๆฮะ กาแฟดำร้อนๆเนี่ย ได้สัมผัสทั้งหมดเลย รูปรสกลิ่นเสียง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้ากับมุมกาแฟของน้าเล็กฮะ ธรรมชาติริมคลองแล้วก็ ดูดอกมะม่วงสวยๆและกลิ่นหอมด้วยนะ แล้วมาฟังเสียงของ นก ตัวเล็กๆ ดูดน้ำหวานพวกเนี้ย พร้อมกับเสียงผึ้งเสียงแมลงนะ ที่บินอยู่แถวนี้แหละ ดูแล้วสดชื่นฮะยามเช้า บรรยากาศดีๆแบบนี้ เช้าหน้าหนาวนะ สัมผัส กลิ่นหอมๆเสียงธรรมชาติ ผมกับกาแฟรสเด็ดของเรา โน่นฮะมีธรรมชาติให้ชมอีก ในน้ำก็มีฮะ แต่ก่อนบอกในน้ำมีปลาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ในน้ำมีตัวเงินตัวทองฮะ นี่แหละครับก็อย่าลืมฮะ ดูแลสุขภาพนะใส่ใจสุขภาพ นะ เราใช้ร่างกายเราเยอะ นะ ใช้ตะบี้ตะบันมาหลายสิบปีนะ ดูแลเขาบ้างนะ ให้อะไรเขาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทางร่างกายทางจิตใจนะ หมั่นชาร์จหมั่นเติมพลังให้เขา เพราะว่า เรายังไม่รู้ว่า จะต้องใช้ชีวิตอีกนานเท่าไหร่นะจะต้องใช้ร่างกายเขาไปอีกนานกี่ปี มันช่วงที่มีเวลาก็อย่าลืมดูแลเขาบ้าง สำหรับแง่คิดเช้านี้นะฮะ ก็เป็นเรื่องของ ธรรมะหรือว่าธรรมชาตินั่นเองนะเราอยู่ธรรมชาติเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติศึกษาธรรมชาติ ทุกวันเนี่ย ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติแล้วแทบจะไม่ต้องปรุงแต่งเลย เราสังเกตต้นมะม่วงต้นนี้ แม้จะไม่มีคนดูแลแต่ว่าเขาก็ สวยงามนะแล้วก็ ดู ออกดอกออกผลโอ้โห เยอะจริงๆ เพราะอะไรฮะ เขาอยู่ถูกที่ถูกเวลานะ ถูกที่หมายถึงว่า เขาอยู่ใกล้ริมน้ำเห็นไหมฮะ มีน้ำคอย support นะ รากของเขาสามารถที่จะ ดูดหาอาหารดูดน้ำได้ นี่คืออยู่ถูกที่เลย ถูกเวลานะ นะ สถานที่ของเขาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะถูกเวลาหน้าหนาวนี่ก็โอ้โห ได้เวลาออกดอกออก ผลเนี่ย เนี่ยเขาได้รับแสงแดดเต็มๆนะ เขาถึงออกดอกได้เต็มที่ ได้รับอาหารเต็มที่ ได้รับน้ำเต็มที่ นี่แหละครับก็มันก็เปรียบเทียบก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละ ถ้าเราอยู่ถูกที่เวถูกเวลา ทำอะไรมันก็สำเร็จนะ เป็นช่างไฟฟ้านะ ไปเจอคนที่มีปัญหาเรื่องไฟนะ เราช่วยเขาได้ เราก็ได้งาน นะมันก็ถูกที่ถูกเวลา นะ ช่างประปานะ เจอท่อแตกท่อน้ำตันท่ออะไรเราช่วยเขาได้ นะ เราได้งานได้เงิน เขาก็ มีคนช่วยแก้ปัญหา ทุกอย่างแหละนะ ถ้าอยู่ถูกที่ถูกเวลามันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะ สำเร็จเหมือนกัน แต่บางคนถึงจะเก่งขนาดไหนแต่ไปอยู่ผิดที่นะ มันก็ ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองตัวเราให้ดีว่า เอ๊ะเราอยู่ถูกที่หรือเปล่าถูกเวลาหรือเปล่าเหมาะสมหรือเปล่า คือถ้าทุกอย่างมันแมทกัน ยังไงมันก็สำเร็จฮะ แล้วเราก็ย้อนมามอง สภาพทุกวันเนี่ย กระแสทุกวันเนี่ย เห็นต้นไม้ไหม ไม้ที่เราเล่นกันทุกวันนี้ บอนสีดังมากๆ สักวันหนึ่งมันก็จะซาลงซาลงก็คือมันก็เป็น ที่ของมันเป็นเวลาของมัน เพราะฉะนั้นใครที่มีบอนสีช่วงนี้ ก็ถือว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลา สามารถที่จะขายสามารถที่จะกอบโกยสามารถที่จะแบ่งปันนะก็แล้วแต่นะ แล้วแต่คนแล้วแต่จะคิด ถ้าเป็น พ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้ก็ถือว่า กอบโกยได้ สุดยอดเลยฮะ บางคนเปลี่ยนวิถีเลยนะ บางคนขายแคคตัสอยู่ แต่กระแสบอนสีมาแรงก็ต้องเปลี่ยนฮะจากคนที่ไม่เคย เล่นบอนสีก็ต้องมาเล่นบอนสี นะต้องมาหาบอนสีให้ลูกค้า นี่แหละฮะ เราก็ต้องปรับตัวไปตามสถานการณ์นะไม่ใช่ว่าจะ ยึดติดอะไรสักอย่างนะ แล้วสักวันหนึ่ง บอนสีหายไป มันก็จะมีอะไรขึ้นมาแทนอยู่อยู่เรื่อยๆ นี่แหละกระแสของโลกมันก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปยึดติดอย่างเดียวนะ เราก็จะ อยู่อย่างลำบากนะต้องปรับตัว บางทีการทำตัวเหมือนเป็ดเนี่ยก็ ถือว่าอยู่ได้ทุกสถานการณ์คือเป็ดเนี่ยไม่เก่งอะไรสักอย่างนะ บินก็บินได้ว่ายน้ำก็ว่ายได้ เดินก็เดินได้วิ่งก็วิ่งได้ แต่จะเอาให้เจ๋งสักอย่างก็ คงไม่ได้ นะ แต่ว่าเขาก็อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ นี่แหละ เก่งเหมือนเป็ดเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แต่บางคนเก่งดีเลิศอย่างเดียวนะแต่ว่า ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาเนี่ยก็ ล้มเหลวได้เหมือนกันนะเพราะนั้น กระแสของโลกเราก็ต้องตามให้ทัน นั่นเลยก็ฝากไว้ตรงนี้นะ การอยู่ถูกที่ถูกเวลารับรองว่าปังแน่นอนครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ